สวัสดีครับทุกคนนี่คือรายการ Roo Wai Mai Ngo รายการที่จะพาคุณเข้าใจเรื่องซับซ้อนในชีวิตผ่านมุมมองของจิตวิทยาสังคม และเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังพฤติกรรมของเราวันนี้ เราจะมาพูดถึงคำถามที่ใครหลายคนอาจเคยเจ็บปวดกับมันทำไมเราถึงชอบคนที่ไม่ชอบเรา ทำไมคนที่เราอยากให้เขารู้สึกเหมือนกันถึงกลับเฉยเมย และทำไมยิ่งเขาไม่สนใจเรายิ่งรู้สึกอยากได้เขามากขึ้น คำถามนี้ไม่ได้เป็นแค่เรื่องของหัวใจ แต่ยังสะท้อนถึงกลไกทางจิตวิทยา และสังคมที่ลึกซึ้งกว่าที่เราคิดเราจะค่อยๆ แยกแยะทีละชั้น เพื่อให้เข้าใจว่าความรักที่ไม่สมหวังไม่ได้หมายถึงเราไม่ดีพอ แต่มันคือการทำงานของสมองและประสบการณ์ชีวิตที่ซับซ้อน ความรักที่ไม่ได้รับการตอบกลับหรือ unrequited love เป็นปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนไม่ว่าคุณจะมั่นใจ หรือมีคุณค่าในตัวเองแค่ไหนนักจิตวิทยามองว่ามันเกิดจากความไม่สมดุลของความสนใจ เมื่ออีกฝ่ายไม่ตอบสนองสมองเรากลับยิ่งพยายามมากขึ้น เพื่อเรียกร้องการยอมรับคล้ายกับกลไกการเรียนรู้แบบ intermittent reinforcement ในทฤษฎีของ B.F. Skinner ซึ่งระบุว่าสิ่งที่ให้รางวัลเป็นครั้งคราว จะทำให้ผู้รับยึดติดมากกว่าสิ่งที่ให้รางวัลอย่างสม่ำเสมอในทางจิตใจความรักที่ไม่ถูกตอบกลับจึงไม่ใช่แค่ ความผิดหวัง แต่เป็นการกระตุ้นให้สมองเข้าสู่ภาวะที่คล้ายกับการเสพติด เสพความหวังและเสพการรอคอย เมื่อเราตกหลุมรักสมองจะหลั่งสารโดปามีน โดพามีน และออกซิโทซิน ออกซิโทซิน ซึ่งเกี่ยวข้องกับความสุขและความผูกพัน แต่เมื่อความรักนั้นไม่ได้รับการตอบสนองวงจรโดปามีนไม่ยุติ กลับทำงานมากขึ้นเพื่อพยายามคว้าความสุขเดิมที่เคยรู้สึกนั่น จึงทำให้เรายังไม่สามารถปล่อยมือ ได้ง่ายแม้จะรู้ว่าอีกฝ่ายไม่สนใจงานวิจัยจากเฮเลนฟิเชอร์นักมานุษยวิทยา แห่งมหาวิทยาลัยรัตเกอร์สพบว่าสมองของคนที่อยู่ในความรักที่ไม่สมหวังมีการทำงานในส่วนเดียวกับสมองของผู้ติดการพนัน คือการคาดหวังผลลัพธ์ที่ไม่แน่นอน แต่มีค่าในเชิงอารมณ์ ผลลัพธ์คือเรามักเข้าใจผิดว่าความเข้มข้นของความรู้สึก คือความรักแท้ทั้งที่จริงแล้ว มันคือการตอบสนองต่อความไม่แน่นอนเราติดอยู่ในเกมของสมองที่พยายามไขว่คว้ารางวัลที่ไม่มีวันได้มา อีกหนึ่งคำอธิบายคือแนวคิดจากทฤษฎีความผูกพัน attachment theory ของจอห์นโบลบีและเมยนสวดคนที่เติบโตมากับประสบการณ์การถูกละเลย หรือความรักแบบมีเงื่อนไขอาจพัฒนารูปแบบความผูกพันแบบวิตก anxious attachment พวกเขาจะรู้สึกต้องการความยืนยันจากผู้อื่นอยู่เสมอ และมักดึงดูดคนที่ไม่ตอบสนองในแบบที่ตนต้องการ เพราะในจิตใต้สำนึกพวกเขากำลังเล่นซ้ำฉากในอดีต หวังว่าจะได้จบมันอย่างที่ควรจะเป็น ในกรณีนี้การชอบคนที่ไม่ชอบเรา จึงเป็นความพยายามทางจิตใจ ที่จะแก้ไขความรู้สึกขาดหายที่ฝังอยู่ในวัยเด็ก เมื่อเข้าใจสิ่งนี้ เราจะเริ่มเห็นว่าความรู้สึกเจ็บจากความรักที่ไม่สมหวังอาจไม่เกี่ยวกับคนตรงหน้าเท่านั้น แต่เกี่ยวกับบาดแผลที่ยังไม่ได้เยียวยาภายในใจเราเอง แนวคิดที่อธิบายพฤติกรรมนี้ได้อย่างชัดเจนคือ Reactance Theory ของแจ็คเบรมทฤษฎีนี้กล่าวว่า เมื่ออิสระของเราถูกจำกัดเราจะเกิดแรงต้านในใจ และอยากทำในสิ่งที่ถูกห้ามมากขึ้น ในบริบทของความรักเมื่อเรารู้ว่าอีกฝ่ายไม่สนใจ หรือไม่ต้องการเราสมองเราจะมองว่าความรักนั้นเป็นสิ่งที่ต้องพิสูจน์ และเริ่มรู้สึกท้าทายการถูกปฏิเสธ จึงกลายเป็นเหมือนสิ่งเร้าที่กระตุ้นแรงจูงใจภายใน ยิ่งอีกฝ่ายห่างเหิน เรากลับยิ่งคิดถึงยิ่งอยากเอาชนะสถานการณ์นักจิตวิทยาพบว่าสมองของเราตีความการปฏิเสธคล้ายกับการสูญเสียสถานะทางสังคม ดังนั้นการพยายามไล่ตาม จึงกลายเป็นการปกป้องคุณค่าของตัวเอง ไม่ใช่เพียงเพื่อความรักแต่เพื่อพิสูจน์ว่าเรายังมีค่า นอกจากนี้ปรากฏการณ์นี้ยังสัมพันธ์กับ scarcity principle ในจิตวิทยาสังคม ยิ่งสิ่งใดหายากเรายิ่งให้ค่ามันมากคนที่ไม่สนใจเรา จึงกลายเป็นรางวัลหายากในสายตาสมองเราเอง และเมื่อเรายังไม่ได้มัน เราก็ยังไม่สามารถหยุดพยายามได้ มนุษย์มักจะไม่ได้รักคนจริง ๆ เท่ากับภาพในใจของคนคนนั้น ในความรักที่ไม่สมหวังเรามักสร้างภาพของอีกฝ่ายขึ้นมา ว่าเขาดีเขาเหมาะกับเรา หรือเขาจะเปลี่ยนได้ถ้าเราพยายามพอกลไกนี้เรียกว่า idealization หรือการยกย่องเกินจริง เราหลงรักศักยภาพมากกว่าความจริง และเพราะเราไม่เคยได้สัมผัสเขาอย่างแท้จริงภาพในใจนั้น จึงไม่เคยถูกท้าทายเรา จึงคงอยู่ในภวังค์ของความฝันที่เต็มไปด้วยความหวังและการตีความส่วนตัว ในเชิงจิตวิทยานี่คือการปกป้องตัวเองจากความจริงที่เจ็บปวดการอยู่ในความฝันนั้นแม้ จะทุกข์แต่ก็ยังให้ความรู้สึกว่ามีความหวัง จึงไม่น่าแปลกที่หลายคนจะเลือกอยู่กับความรักที่ไม่มีวันสมหวังมากกว่าการเผชิญหน้ากับความว่างเปล่าหลังจากยอมแพ้ สังคมและสื่อมวลชนมีส่วนสำคัญในการหล่อหลอมทัศนคติเรื่อง ความรักที่ต้องดิ้นรน ภาพยนตร์ละคร หรือเพลงรักจำนวนมากมักโรแมนติไซซ์การรอคอยการตามจีบ และความเจ็บปวดที่มาพร้อมกับความรักทำให้เราถูกปลูกฝัง โดยไม่รู้ตัวว่าความรักแท้ต้องมีอุปสรรค ในความเป็นจริงแนวคิดนี้ทำให้เราสับสนระหว่างความรักกับความหลงใหล เพราะสิ่งที่เรารู้สึกอาจไม่ใช่ความรักต่ออีกฝ่าย แต่คือความรักในบทบาทของผู้รอ หรือผู้เสียสละที่เราเคยเห็นซ้ำๆจากวัฒนธรรมรอบตัวเมื่อเราตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันสมอง จึงตีความว่ามันคือความรักที่ยิ่งใหญ่ ทั้งที่แท้จริงอาจเป็นเพียงการหลงในภาพฝันที่สังคมสร้าง ในแง่สังคมวิทยาความรักที่ไม่สมหวังยังสะท้อนแนวคิดเรื่องอำนาจ คนที่ถูกปฏิเสธมักถูกวางให้อยู่ในตำแหน่งที่ด้อยกว่าเรา จึงพยายามพลิกสถานะนั้นด้วยการพิสูจน์ตัวเองผ่านความรัก เมื่อเรายังไม่เห็นคุณค่าในตัวเองเรามักมอง การได้รับความรักเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าชีวิตเรามีความหมาย แต่ในความเป็นจริงการรอให้ใครมาบอกว่า เรามีค่าก็เท่ากับการมอบอำนาจในชีวิตให้คนอื่นถือไว้ เมื่อเขาไม่ตอบสนองเรา จึงรู้สึกเหมือนตัวตนของเราถูกลดทอนลงทันที นี่คือสิ่งที่นักจิตวิทยาเรียกว่า external validation dependency การผูกคุณค่าของตัวเองไว้กับการยอมรับจากภายนอก ยิ่งเราพึ่งพาสิ่งนี้มากเท่าไรเราก็ยิ่งรู้สึกเปราะบางในทุกครั้งที่ไม่ได้รับมัน การเริ่มสร้าง จึงเป็นกระบวนการที่ต้องอาศัยทั้งความกล้าและความอดทน มันคือการเผชิญหน้ากับเสียงในหัวที่บอกว่าเราไม่ดีพอ และค่อยๆแทนที่มันด้วยความเข้าใจใหม่ว่า เรามีคุณค่าเพียงเพราะเราเป็นเรา การดูแลตัวเองการยอมรับข้อบกพร่อง และการให้อภัยอดีตเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยสร้างหลักฐานของความมั่นคงทางใจ เมื่อเราไม่ต้องรอให้ใครมาบอกว่า เรามีค่าเราก็เริ่มเป็นอิสระจากวงจรของการวิ่งตามความรักที่ไม่เคยตอบสนอง ในที่สุดเราจะค้นพบว่าความสุขไม่ได้เกิดจากการเป็นคนที่ถูกรัก แต่จากการเป็นคนที่รักได้อย่างไม่ต้องสูญเสียตัวเอง เราสามารถมอบความรักโดยไม่คาดหวังการตอบแทน เพราะเรามีแหล่งพลังภายในที่มั่นคงอยู่แล้ว และนั่นคือจุดเปลี่ยนที่แท้จริง จากการพยายามไล่ตามการยอมรับสู่การยืนอย่างสง่างามด้วยหัวใจที่รู้ว่าตัวเองมีคุณค่าในทุกลมหายใจ เมื่อเราเริ่มหันกลับมารักตัวเองความสัมพันธ์ที่ไม่สมหวังในอดีตจะไม่ใช่รอยแผลอีกต่อไป แต่กลายเป็นครูผู้สอนที่เข้มงวด เพราะความเจ็บปวดทำให้เราได้มองเห็นขอบเขตของหัวใจ เราเรียนรู้ว่าเราสามารถรักใครได้มากแค่ไหน แต่ก็ต้องรู้จักปกป้องตัวเองเพียงใด การรู้ว่าควรหยุดตรงไหนไม่ได้หมายถึงความอ่อนแอ แต่คือสัญญาณของการเติบโตทางอารมณ์ emotional maturity ซึ่งเป็นสิ่งที่ความสัมพันธ์ทุกแบบต้องการ ในอีกแง่หนึ่งการปล่อยให้คนที่เราอยากให้รักเรา ได้เป็นอิสระจากความคาดหวังของเราเองคือการเคารพในความเป็นมนุษย์ของเขา ความรักไม่ควรเป็นการครอบครอง หรือการบีบให้ใครรู้สึกเหมือนเรา แต่ควรเป็นพื้นที่ที่ต่างฝ่ายได้เป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง และเมื่อเรายอมรับได้ว่า เขาไม่ต้องรักเราก็ได้นั่นคือช่วงเวลาที่เรารักอย่างบริสุทธิ์ที่สุด เพราะเราไม่ได้รักเพื่อให้ได้มาแต่รักเพราะเราอยากให้ สุดท้ายการปล่อยไม่ใช่จุดจบของความรัก แต่คือการเริ่มต้นของความเข้าใจในรัก เราจะเริ่มเห็นว่าความรักไม่ได้มีแค่รูปแบบเดียว ที่ต้องสมหวังหรือจับต้องได้ มันอาจอยู่ในรูปของการปรารถนาดีเงียบๆการเติบโตส่วนตัว หรือแม้แต่การให้อภัยทั้งตัวเอง และคนที่ไม่อาจรักเราได้ และนั่นแหละคือความรักในระดับที่ลึกที่สุด รักที่ไม่ต้องครอบครองแต่ยังคงงดงาม